โอ๊ยกินกล่อง สวัสดีทุกคนนะจ๊ะ
เรื่องครับกินข้าว
สวัสดีค่ะ
ข้าว
สวัสดีค่ะทุกคนจ้ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง บีอินยูเค มื้อนี้มากินข้าวอีกแล้ว โต๊ะกะสีกุมกวงแน่เด้อบ่มีหยังดอกบ่ได้เห็นหยัง มื้อนี้มีหมู มีหมึกค่ะ
เขาให้ชอบแน่
อุ้ย forget forget ทอมอ่ะทีละอ่ะ เอาข้าวเหนียว ไอ้ทอมบ่อยากออกกล้องเด้อมื้อนี้ ทอมบ่ออกกล้องเด้อ <laughs> I just say you don't want to out ไงล่ะสอนเอาสอนมา มากินข้าวแล้วค่ะเอาแซ่บ ส้มตำแซ่บอยู่ ก็ สอน
คือทำงานอยู่
อืมแซ่บงาม อันนี้ก็ผักเก็บอยู่ในสวนเจ้าของ ถั่วพู ซื้อหมึกมานะจ๊ะ ข้อหมู โอ้เบียร์ เอาเบียร์ลงก่อน
แบบนี้อะ
หิวข้าว ส้มตำแซ่บอยู่ค่ะมันนี้แซ่บดิ หลายพร้อมเนาะ40 บาทหนึ่ง มาเด้อ มาเด้อค่ะทุกคน ไม่ติดมาเนาะมื้อนี้เนาะเมื่อวานนี้เฮ็ดคลิปไปไม่บ่ติดซ้ำ ส้มตำ
มันอยู่บ้านผิดเลย
มันบ่เออ ตลาดเริ่มมาลงมั้งค่ะบ้านโป่ง You want squid กัน กล้วยทอดพอกล้วยทอดตรงนี้ มันนี่บ่ฮอดเอ้ยบ่หนาวเท่าเมื่อวานเนาะ แซ่บอยู่ กินหมึกน้ำพอ หมึกหลาย วันนี้บ่มีหยังเด้อค่ะ มาใช้คลิปกินข้าวกันซื่อๆ ปลาหมึกว่ะ
อืม
หมูแซ่บ อ่ะ
เผ็ดเว้ย
เผ็ดเนาะ
อืม
แต่แซ่บอยู่เด้เนาะมันเวลามันนัวดีมันนี่ เผ็ดไหมคะ No, my mom say เผ็ด
No, it's okay.
today. Everyone say เผ็ด
Oh, maybe a little bit.
Oh, okay. อันนี้ไหม cabbage?
Yeah, but your dad likes it as well, so I won't have it all.
อันนี้
The lady doesn't like you today.
Second.
The lady doesn't like you.
What was that? Really?
The lady that makes som tam.
Why?
That's why she make it so spicy.
No, because I'm Thai.
ก็รอบที่หามาใส่หมูอัน แล้วรอบที่หาปลูกไว้
หืม เรื่องเขา
ถั่วพู
ลงยากอย่างง่ายออกมาปลูกน้ำสามโมง
อืม
มันตายบ่
หืม
มันตายบ่
เอาสิตายจังไดเนาะ เพราะทานแล้วก็ย้ายมันออกมา ใส่หม้องมันบ่มีนะ
มัน ลงยากปลูกไม่บ่ที่นี่
อืม
ตัวแซ่ไว้ยัง
มันบ่พอว่องดอก
แซ่ หืม
ให้มันแก่อีกก่อนค่อยเอา
ไป
เม็ดมัน
<coughs> เผ็ด
ของก็บ่มีบ่
ฮะ
ของก็บ่มีบ่
เผ็ดค่ะทุกคน
ลูกสิเอาไปนำ
เอาอย่าง
เม็ดถั่วพู
หนูเอาหน่อยเดียว
มันบ่หลายอยู่นี่
เอาไปแค่หน่อยเดียวพ่อได้ปลูกหนูไปเพาะเอาก็ได้
อืมดู
มันบ่มีที่ห้างผุดน้ำผุดแพง
แพงอยู่
4 เม็ดหนึ่งได้ สี่จังซี่สี่หาอันจังซี่ได้ ซื้อกับโอ้บังหันในร่มโทรศัพท์หล่น ล่มอีกบ่น้อบัดนี้
ลงแห้งเนาะ
อืม หล่นอีกกระแตกเลยบัด <laughs> ว่าหันนี่ล่มจ้ะ แม่คือบ่กินหมึก
กินอยู่
มัน ยังว่าอย่างสิมันอันนี้ดีเด้แซ่บดีเนาะ
อืม
มันนิ่มดีดอก You sure you don't want to try the squid?
Mm-hmm.
Quite อร่อย
ต้องกินหมึกบ่
อืมบ่อยากกินบ่มัก บ่มักกินซีฟู้ดนะ กินกุ้งอยู่แต่ว่าบ่ค่อยกินปลาหมึก ว่าให้ก็สิบอกฮอดถั่วพู ว่าถั่วพูอยู่อังกฤษแพง
Thought so.
เรียกว่าสิเอาเม็ดไปนำเอาเม็ดไปปลูกไปเพาะเฮ็ดอยู่พุ่น
Oh no.
หืมอืม เพื่อนจ้ะ รีบมันจ้ะ
Yeah, but covered in flies.
หาอย่างนี้เลยอ่ะ
น้ำ
สมมติสดเลย
ไปหาของกัน ลม ลมแห้งค่ะทุกคนจ้า ที่รัก Chicken juice เนาะ พออีกแล้วบ่ ฮะ
มันเป็นหยัง
มันน้ำมันหย่อยอ๋อนี่ เช็คเนาะ
That phone's gonna break in a minute, darling, if you're not careful.
เก็บโทรศัพท์กันทุกคนจ้าลมแห้ง
เก็บเก็บเก็บ
เก็บโทรศัพท์กัน